ลูกถ่ายยากถ่ายแข็งถ่ายไม่ออกที่ลูกอายุมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป หรือลูกน้อยของคุณแม่นะคะ เริ่มกินข้าวตามวัยแล้ว ก็อาจจะเจอปัญหาท้องผูกได้ สาเหตุเหล่านี้นะคะ อาจเกิดจากการที่ลำไส้ของลูกนะคะ ปรับตัวกับอาหาร ชนิดอาหาร การบดอาหารที่หยาบจนเกินไป แล้วก็ปริมาณน้ำเหล่านี้ก็มีส่วนที่จะทำให้ลูกของคุณแม่ท้องผูกว่าลูกมีปัญหาถ่ายยากถ่ายแข็งท้องผูก คุณแม่จะดูแลลูกอย่างไร ข้อ1นะคะ เวลาที่ทำอาหารให้ลูกทาน ควรที่จะมีการใส่ผักใบเขียว อาทิเช่น กวางตุ้งตำลึงใส่ลงไปด้วย เหล่านี้จะมีไฟเบอร์จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของลูกค่ะ 2. ผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้กับลูกน้อยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พรุน ส้ม มะละกอสุก 3. ป้อนน้ำตามหลังมื้ออาหารประมาณ 2-3 ออน ก็จะช่วยทำให้อุจจาระของลูกนิ่มค่ะ 4. ถ้าบดอาหารหยาบเกินไปลำไส้ของลูกอาจจะยังไม่พร้อมย่อยอาหารที่หยาบนี้นะคะ คุณแม่ก็คือปรับนะคะให้บดอาหารให้ละเอียดเพิ่มมากขึ้นค่ะ 5. สามารถนวดท้องและทำท่ากายบริหารให้กับลูกเพื่อกระตุ้นการขับถ่ายให้กับลูกได้ค่ะ
ออกขวานะคะ จากนั้นก็คือขึ้นโบโค้งมาตามทิศทางของลำไส้ใหญ่นะคะ มาที่ท้องทางด้านซ้ายนะ จากนั้นก็ลงล่างนะคะ หรือว่าเรานะคะจะใช้มือสองข้างซ้อนกันนะคะ ออกขวานะคะ ขึ้นบน โค้งมาตามทิศทางของลำไส้ใหญ่นะคะ จากนั้นก็ลงล่างแบบนี้ค่ะ 10-20 ครั้ง
4. ทำท่ากายบริหารให้กับลูกเข้าชิดพุง แล้วก็ท่าปั่นจักรยานในอากาศค่ะ